หัวหน้าส่วนราชการผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมแสดงความยินดีกับอดีตนายอำเภอเมืองจันทบุรีนายอำเภอแก่งหางแมวหลังได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ที่ห้องทำงานรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีศาลากลางจังหวัดจันทบุรีนายแพทย์จรัญบุญฤทธิการผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีได้นำคณะผู้บริหารโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีเข้าพบนายสมหมายวิเชียรชันรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีในโอกาสเดินทางมารับตำแหน่งใหม่ต่อจากนั้นนางประภัยพันธ์ลุ่มจันทร์แรงงานจังหวัดจันทบุรีได้นำคณะผู้บริหารในสังกัดกระทรวงแรงงานที่ปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมแสดงความยินดีกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีซึ่งกำกับงานดูแลของกระทรวงแรงงานและคณะสุดท้ายในวันนี้ที่ร่วมแสดงความยินดีกับนายสมหมายวิเชียรชันเป็นคณะของสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรีนำโดยนายธีระวงศ์เจริญประธานสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรีโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้กล่าวขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมแสดงความยินดีและยืนยันว่าพร้อมที่จะทำงานพัฒนาจังหวัดจันทบุรีของเราให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ต่อมาที่ห้องทำงานของนายกล้านรงค์พงษ์เจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีอีกหนึ่งท่านที่ได้รับคำสั่งให้มาดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยคณะแรกนำโดยนายวิลิตสกุลรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชูทิศจันทบุรีต่อจากนั้นเป็นคณะของนายประยุทธ์วาสนาวินนายกเทศมนตรีตำบลเกาะขวางพร้อมคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเกาะขวางเข้าร่วมแสดงความยินดีและคณะสุดท้ายในวันนี้เป็นคณะของนายแพทย์จรัญบุริธิการผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีนำคณะผู้บริหารโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีเข้าร่วม โดยนายกล้านรงค์กล่าวกับผู้ที่มาร่วมแสดงความยินดีว่าการที่มารับดำรงตำแหน่งในครั้งนี้มีความภาคภูมิใจอีกครั้งหนึ่งที่ได้กลับมาปฏิบัติราชการที่บ้านเกิดปัญหาอุปสรรคต่างๆก็พอจะทราบแล้วเนื่องจากในอดีตปฏิบัติหน้าที่ในการดำรงตำแหน่งสำคัญระดับอำเภอมาแล้วทำให้ทราบปัญหาได้เป็นอย่างดีเชื่อว่าจะร่วมกับประชาชนทำให้จังหวัดจันทบุรีเป็นเมืองน่าอยู่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีศักยภาพในภาคตะวันออกต่อไปด้วย